สวัสดีครับ วันนี้ จะมาให้ดู อะไรบางอย่างครับ คือรับออเดอร์เขามา เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งครับผม ทางภาคใต้มีเยอะครับ แต่ภาคอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ จะขุดส่งไปกลัวว่ามันตายครับ ดูสภาพพื้นที่นะครับ แห้งแล้งมากครับผม ฝนไม่ตกมา สามสี่ เดือนแล้วครับ รอแค่ฝนครับ คุยกับเจ้า กับเจ้าของแล้วว่า ขอให้รอก่อนได้ไหม แกบอกว่า รอได้ก็ผมจะดูแลก่อนว่า นี่วันนี้ก็คือพามารดน้ำ พารดน้ำมา <laughs> พาน้ำมารด โอ้ย ให้ตายเหอะ เป็นต้นสมุนไพรนะครับ สูงพอสมควรนะครับ ประมาณสี่เมตรนะครับ ผมจะตัดให้มันออกยอดใหม่นะครับ คือต้นนี้ต้องขุดเอาทั้งตอครับ ตรงนี้เป็นประตูนะครับ เป็นประตู ประตูผีครับผม เชื่อมสนิทครับผม นี่อีกประตูฮะ ประตูเล็ก ผมจะตัดให้เหลือแต่ต่อแล้วก็ทำความสะอาดให้มันใหม่ ปลวกขึ้น ต้นไม้ต้นนี้ สมัยเด็กๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ พวกหมอบ้านคือว่าเอาไว้ไล่ผีครับ เอาไว้ไล่ผี เอาไว้เรียกขวัญครับ คนที่เกิดอุบัติเหตุหนักๆแบบนี้เขาเอาใบแล้วก็เอาไปลูบลูบกับคนที่ว่าตกใจอะไรหนักๆนะครับ ส่วนพวกไล่ผีก็เอาใบมันเหมือนกันนะครับ มาไล่ เขาเรียกว่า ต้นสมุยครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับ เพิ่งศึกษามา ว่าต้นสมุย ภาคใต้เขาเรียกว่าต้นหมุยครับ ลูกมันออกสีชมพูครับ นกชอบกิน กลิ่นใบมันแรงมากนะครับ ใบมันแรง กลิ่นแรง นี่นะครับ คือใบมัน แต่ว่าต้นอื่นนะครับ นี่ผัดยอดนี่เต็มก็คือ จะออกลูกแล้วนะครับ เป็นดงนะครับ แต่ ต้นนี้ มันเกิดเป็นประตูครับ จะเลี้ยงก่อนนะครับ จะเลี้ยงก่อน จะเลี้ยงที่นี่แหละ ตัดแต่งกิ่งรอยอด ใหม่ให้แข็งแรงแล้วก็ค่อยขุดส่งครับผม ดูนะครับ แห้งแล้งมากเลยนะครับ ดู ต้นนี้แข็งแรงมากนะครับ ต้นชาข่อยเนี่ย มันก็ยังแห้งนะครับ แต่พวกนี้มันแห้งพอรอแค่ฝนนะครับ ไม้ป่าเนี่ย มันจะแห้งแค่ไหน ส่วนใหญ่ก็จะไม่ตายครับ มันรอฝนมาปุ๊บมันก็ สดชื่นมาใหม่ครับก็สดชื่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตนะครับ เดี๋ยว ผมจะแต่งกิ่งให้มันเดี๋ยว ค่อยดูกันนะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ตัดกิ่งที่ว่ามันตายไปแล้วนะครับ ไม้ตอสวยๆครับ เก่าแก่ครับ กับสมุยนะครับ สมุย นี่มันก็ติดแล้วนะครับ เชื่อมติดกัน ดูอันนี้เข้าเป็นไม้เป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับ เป็นพืชสมุนไพรนะครับ สมุย แก้โรคได้หลายหลายอย่างเลย โอ้ นี่ก็ งานหยาบเหมือนกันนะครับเนี่ย งานหยาบนะครับ ต้องขุดเยอะครับผม ต่อสวยๆครับ ผมจะเลี้ยงจนกว่า มันจะงอกยอดใหม่นะครับ แล้วก็ผมเก็บไว้ เพื่อให้มันได้มีอาหารกินนะครับสองกิ่งสองกิ่งเล็กครับผม นี่นะครับใบเขาครับ กลิ่น กลิ่นนี่สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ขณะนี้เวลา หกโมงนะครับหกโมง ก็ผมก็ต้องกลับไป เอาน้ำอีกนะครับ เมื่อกี้มาหนึ่งฝักบัวโอ้โหดูขุดดินยังแห้งอยู่เลย ต้องกลับไปเอาน้ำอีกไม่มีน้ำครับ ก็ต้องเลี้ยงดูนะครับ แข็งแรงแล้ว พอมี ยอดใหม่ออกนี่ก็ผมจะล้อมนะครับจะขุดแล้วก็ล้อมไว้ทิ้งไว้ให้มันรากเดินก่อน ให้ว่า ไปถึงมือลูกค้าแล้ว มันไม่ตายครับ ถ้าขุดตอนนี้นะครับ <coughs> ผมรับประกันนะครับ หลายคนนะครับผมถามมาหลายคนแล้วว่าไม่รอดครับ ขนาดไม้ป่าทั่วไปมันยังแห้งเลยครับ แห้งเหี่ยวหมดครับ นี่คือกิ่งที่ว่าตัดเมื่อกี้นะครับ สองสามสี่ห้าหก นี่ออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้ว เห็นดอกไหมครับ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ชาข่อยนี่ตอก็สวยๆนะครับใครสนใจต้นชาข่อยตอโบราณเก่าแก่นะครับ ตอสวยๆเอาไว้ปลูกเป็นบอนไซก็มีนะครับ ของป่าครับปลูกเป็นบอนไซ สวยงามครับ สามารถ สั่ง ได้ครับ ตามออเดอร์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ชาข่อยนะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับชาข่อย มันแห้งครับ เหี่ยวหมดแล้ว ดูนะครับ ตีนเป็ดครับตีนเป็ด ดูต้นยอครับ นี่ยอป่าครับ ลักษณะยอป่า นี่ออกลูกแล้ว ดูนะครับตอสวยๆนะครับ เอาไปปลูกลงกระถางนี่สวยงามนะครับ ไม้มงคลครับ ก็ส่วน ทีนี้ไม้มงคลเหมือนกันนะครับ ไม้พืชสมุนไพร ไม้มงคลไม้ไว้ไล่ผี ไม้เอาไว้เรียกขวัญกำลังใจ ขวัญเอ้ยขวัญมาแบบนั้นนะครับ สมัยเด็กๆเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยเห็นแล้วนะครับ เด็กๆผมยังจำได้ยังเคยเห็นว่า คนแก่เขาเอาใบมา มาไล่ผีจำได้ สอง สองรอบรู้สึกว่าจะไม่ผิดสองรอบที่ว่า เห็นเคยเห็นคนผีเข้าครับ <laughs> สองครั้งในชีวิตที่ว่าเขาไล่ผีกัน เขาเอาใบต้นสมุยนี่แหละครับ นี่ครับ ใบสมุยครับ หาข้อมูลนานครับ กว่าจะเจอชื่อนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไม้นี้ ออเดอร์ จ่ายมาแล้วนะครับ เรียบร้อย ครบถ้วนรอแค่ ของ เท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่วางใจทางผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับลูกค้าที่ รับของจากผมไปก็ ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณจริงๆ บางครั้ง ผมก็ผิดนัดเข้าไปนะครับ เพราะติดภารกิจเดี๋ยวนี้ ต้องเดินเรื่องคดีครับยังไม่จบ ยังไม่จบนะครับคดีปืนลมนะครับ ปืนอัดลม พี ซี พี ครับ ขอบอกเลยโอ้โห โคตร โคตรกากเลยตำรวจ แหม เดือดร้อนครับผมเดือดร้อนเลย ก็ต้องไปไปมาๆนะครับ ดีเขาไม่จำคุกครับ <laughs> เขาไม่กักขัง ถ้ากักขังก็ ก็ ก็แล้วตามนัดนะครับ ถ้าเขา ขังก็เราจะทำอะไรได้ครับ เขาถือกฎหมายในมือ จะทำอะไรก็ได้กับชาวบ้านตาดำๆนะครับ ก็วันนี้ก็ตามนี้นะครับ ของ ที่ค้างลูกค้าอยู่หลายคนนะครับ หกเจ็ดคนนะครับ ช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าส่งให้แน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงครับผม สุจริตทำงานสุจริตครับ ไม่คิด ไม่คิดที่จะกินเร็วนะครับ ขอช้าๆแต่นานๆครับผม วันนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่ำแล้วจะไปเอาน้ำอีกนะครับ ขี่รถไปสองกิโลครับ ครับผมตามนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ